เรื่องย่อซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ฉบับย่อ คอยติดตามซีรีส์แนวตั้งได้เร็วๆนี้ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเกาะติด เรื่องย่อซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ซึ่งเป็นกระแสฮอตฮิตมากในที่สุดในตอนนี้นะคะ คอยติดตามซีรีส์แนวตั้งได้เร็วๆนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรียกว่ากระแสฮอตมากเลยนะคะ เรื่องย่อสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศไทยในยุคปัจจุบัน บัว หญิงสาวชาวไทยผู้ร่าเริงและมองโลกในแง่ดี วันหนึ่งเธอ ได้บังเอิญไปสัมผัสกับวัตถุโบราณลึกลับ นั่นก็คือผ้าคลุมลายมังกร ซึ่งมีพลังอำนาจบางอย่างซ่อนอยู่ ทันทีที่สัมผัสพลังลึกลับนั้นได้ดูดร่างของเธอข้ามผ่านกาลเวลา และมิติมุ่งหน้าสู่ประเทศจีนในยุคโบราณ บัวตื่นขึ้นมาในยุคราชวงศ์เหยียน ท่ามกลางความสับสนและสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย เธอได้โผล่มาในสถานที่ปกติแต่กลับปรากฏตัวต่อหน้าแม่ทัพเหวินซู่ แม่ทัพหนุ่มผู้เกรียงไกรและเย็นชา ผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าโหดเหี้ยมและเด็ดขาดในสนามรบ ด้วยการแต่งกายที่แปลกประหลาดในชุดไทย และภาษาที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่องในตอนแรก ทำให้เหวินซู่เข้าใจผิดคิดว่าบัวคือสายลับจากแคว้นศัตรู หรือมือสังหารที่สุก ที่ถูกส่งมาลอบทำร้ายเขา จึงจับกุมเธอไว้และคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิด ความปั่นป่วนในจวนแม่ทัพ บัวต้องพยายามเอาตัวรอดในจวนแม่ทัพที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบเคร่งครัด ด้วยนิสัยซุกซนขี้เล่นและความโก๊ะแบบสาวไทยยุคใหม่ เธอได้สร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตที่เงียบสงบและเป็นระเบียบของแม่ทัพหนุ่ม วัฒนธรรมที่แตกต่าง บัวนำวัฒนธรรมไทยอาหารหรือวิธีคิดแบบคนยุคใหม่ไปใช้ และแก้ไขปัญหาในจวน ซึ่งสร้างความประหลาดใจและปวดหัวให้กับเหวินซู่และเหล่าทหาร จากศัตรูสู่คนใกล้ชิด แม้เหวินซู่จะระแวงในตอนแรก แต่ความจริงใจและความสดใสของบัว เริ่มละลายน้ำแข็งในใจท่านแม่ทัพ เขาเริ่มมองเห็นว่าเธอไม่ใช่พิษภัยแต่กลับเป็นสีสันที่ขาดหายไปในชีวิตของเขา ชะตากรรมและอุปสรรคแม้ความรักจะเริ่มก่อตัว แต่โชคชะตากลับเล่นตลก มีคำทำนายหรือสถานการณ์บางอย่างที่ชี้ว่าการปรากฏตัวของบัวอาจเป็นศัตรูที่ฟ้าลิขิตหรือตัวหายนะต่อความมั่นคงของแม่ทัพ ทั้งสองต้องเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองสงครามและความลับผ้าคลุมลายมังกรที่เป็นกุญแจสำคัญในการพาบัวกลับบ้านหรือจะรั้งเธอไว้ที่นี่ตลอดไป บทสรุปเรื่องราวจะดำเนินไปสู่บทพิสูจน์ความรักข้ามเชื้อชาติและข้ามภพ บัวจะต้องเลือกระหว่างการหาทางกลับบ้าน หรือจะอยู่เคียงข้างชายผู้เป็นรักแท้ท่ามกลางยุคสมัยที่อันตราย คอยติดตามรับชม สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพได้ในเร็วๆนี้นะคะ